แต่ไม่ได้จุ้ไม่สู้
พูดอะไรเยอะแล้วกันมันรู้มืออยู่แล้วเว้ยไอ้เหี้ยตบพวกขี้ร้องให้มันดูหน่อยว่าใครวินในสัตว์ LK สู้ไม่สู้
ไอ้เหี้ยเกือบปล่อยบ๊อบโบไอ้สัตว์เกือบนะเกือบโบนะ
ชาร์จอยู่ชาร์จอยู่ชาร์จอยู่ ชาร์จเสียงเลย
เหงื่อออกเหงื่อแห้งนะอย่างเงี้ยบู
ไงเหี้ย
ไม่พอแล้วชาร์จเลยเอาเลยเอาเลยเอาไอ้เหี้ย
ยังเราเวลา
ไม่แล้วรอกูดาวเปิดแสงหน้ารถดิ
เปิดไฟสูงเลยเปิดไฟสูงไหม
เปิดไฟสูง
มาชี้กว่านี้ชี้กว่านี้ชี้ทีวีกว่านี้
GDP สีส้มนะเพื่อน พี่เกลพี่เกลรอให้เลยพี่เกลรอท้ายสุดเลย
แม่งเจอน้องแตงโมกูหน่อย
เฮ้ยถ้าเทลสั่งลงมึงลงรถไปนะเว้ยถ้าเทลสั่งลงลงเลยนะ
วายอย่านัว
อย่าลืมนะหมู
ดูไอ้แบ็คไว้ดูไอ้แบ็คไว้
ลืมน้ำหมูเหี้ยอะไรกูเล่นในไฟไอ้สัตว์
รักเพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อน
โอเค
รักเพื่อนเยอะนะ
กูรักมึงเพื่อนเฮ้ยอย่าไอ้เวลาไปแล้วอย่าห้อยนะเว้ยถ้าเกิดเพื่อนสั่งแล้ว
ไม่ห้อยนะไม่
ฟังนะฟังนะ
ยัดวงเดียวกัน
ขวามือสามเมื่อไหร่เอาเลยนะ
ต้องลั่นนะเพื่อนต้องลั่นนะ อะไร
สังเกตเวลานะ
แม่งเลยเหี้ยเดี๋ยวความมั่นใจอะ
สังเกตเวลา เฮ้ยมันจะลงไฟกันเหรอวะมันลงมาวะ
มัน
ขึ้นละ
มันลงแล้วนะมันลงรออ่ะ
ไม่มาซ่อมรถมาซ่อมรถ เดี๋ยวดูเวลาให้เดี๋ยวดูเวลาให้
13มึงปักแม่งเลยแบ๊กในดงนั้นอ่ะ
ยังไงยันเลยดีกว่านะยันเลย
ไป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 13แล้วไปไป
ไปไปไป
เลย
โอเคเอามันกระทืบมันไอ้เหี้ย
เร็วเร็ว
ดูไอ้แบ็คดีๆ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 
ลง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 
ลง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 
ลงแล้วลงแล้วตรงกลางเลย
ลงแล้วลงมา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 
ลงลง
ลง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 
เดินเข้าไปตรงกลางเดินเข้าไปตรงกลาง
เลยเพื่อน
ยังเข้าไป
อย่าช้าอย่าช้าเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
เล่น
มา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 สวยบอลเพื่อน รัดไปเพื่อนรัดไปเพื่อนรัดไปเพื่อน
ไปอีก
จุบเพื่อนจุบเพื่อน
เดี๋ยวดิจุบเพื่อนหน่อยเว้ยตรงกลางอย่างเงี้ย
ดูส่งมาดูส่งมา
เล่นฝั่งเดียวกันเฮ้ยรักเพื่อนหน่อยรักเพื่อนหน่อยรักเพื่อนหน่อย
ตายอีกตายสอง
เพื่อนหน่อยดิเพื่อนหน่อยไปเยอะ
ตายตาย
โอเครีเพื่อนหน่อยเล่นตรงถนนเล่นตรงถนนเล่นตรงถนน
พี่ส่งมาฝั่งขวานะขวานะขวานะขวาขวาสวย
ที่โลกเอาไปที่โลก
เฮ้ยมันทิ้งศพไกลนะของ
มีดเคยเปลี่ยนมีด
อยู่
ตายดิตายดิตายดิ
ไปเอาศพไกลๆดิ
ตายยังไงอ่ะโอ้โดนถีบตาย ตัวน้อง
คุยอะไรเหี้ย คุยอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะ
น้องนะ
แล้วกูตายปะล่ะ
หมดป้าไอสัตว์หมดป้า
แล้วกูอ่ะแล้ว
แพ้ดิแพ้ไอ้เหี้ยกากไอ้สัตว์
ไม่ให้ไปเอาศพเพื่อนหลัง
รีเพื่อนไปเลย เอาอีโมเองทำไมอ่ะเป็นเฮียอะไรอ่ะเป็นเฮียอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะชุบดิมึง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 ชุบดิชุบเพื่อนดิ มึงชุบเพื่อนดิมึงชุบเพื่อนดิ โอ้ยเย็ดทิ้งไม่เย็ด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 
ตอนผมไปตียัดไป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  ยัดไปนะยัดนะติดลับติดลับติดลับ ตายตาย
ว้า แน่นๆหน่อยน้องขอแน่นหน่อย กูรีเพื่อนได้หมดเลยควายเฮียกากอะไรมึง มาสัตว์มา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 สัตว์มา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  มาวะ ทำอะไรอ่ะ ไปชูเพื่อนดิชูเพื่อนดิมึงชูเพื่อนดิมึงอะไรอ่ะ
เหี้ยได้บ้าคุย ตายยังโง่ไอ้เหี้ยได้บ้านี้ไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้สัตว์ รีบปิดตรงนี้รีบปิดตรงนี้ตายเยอะตายเยอะตายเยอะ
เออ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 มูเอ
มาเล่นกับเพื่อนมาเล่น
มูเอ
ไอ้เคเล่นมีด
มูเอ
เล่นไม่เล่น
มูเออะไรอ่ะ
มึงจะไปไหน
ไอ้เหี้ย บ้า
ดึงศพไปที่โล่งบอกเพื่อนดึงศพไปที่โล่ง
บ้าไปไหนโทษดี
ดึงศพไปที่โล่งไกลที่สุดไกลที่สุด
บ้าไปไหนโทษดีโทษดีบ้าไปไหนบ้าไปไหนสอรี่
ดึงศพที่โล่งดึงศพที่โล่ง
คุยอะไรเหี้ยกากไอ้สัส
ตายไอ้เหี้ย จุ๊บกู
คุย
จะหมดแล้วมันจะหมดมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
ชุบบอสหน่อยชุบบอสหน่อย
เหี้ยไฟเปิดหรือพังเลยหลังๆไม่ได้เรื่องเลยอะไร
ทำศพหน่อยเพื่อนทำศพหน่อยเราต้องทำศพ
หลังๆมั่วไอ้เหี้ย
ทำศพหน่อยทำศพหน่อยหลังบ้านเรา เฮ้ยเรากลับมาเล่นตรงกลางนะเพื่อน เอาศพมา
กูถีบให้กูถีบให้กูถีบให้
บอสบอสบอสไม่ผมไม้พี่
จับสนับอีกไอ้มีดอะไรเอามีด มีดเล่นมีดเล่นมีดเล่นถีบถีบถีบไม้ถีบไม้ถีบไม้ถีบ
มอเลย
โมโมโม
ยัดดิยัดดิไอ้บ้าเลยวะ ยัดเอา
เขาวอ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 คนที่ตายเขาวอคนที่ตายเขาวอคนที่ตายเขาวอ
มูเว ลงไปหมดแล้วลงไปหมดแล้วเว้ยพวก ลงไปหมดแล้วเว้ยพวกอุ้ยสนับแม่งแรงจัดสนับแม่งแรงจัดร้องดิร้องดับแรงดิร้องดิร้องดิดับคุณแรงอ่ะร้องดิสัส เฮ้ยตรงซ้ายตรงซ้ายมือช่วยมันหน่อย กูมาแล้วไม้ออกปะ ขอสัมภาษณ์นะครับไม้ออกไหมครับเอ่ยวันนี้ไม้ออกยังครับ
ออกป้าไอสัตว์ออกป้าไอโง่
เหี้ย อะไรอ่ะ
โอเคมาฝั่งนี้ได้โอเคโอเค
เป็นไร
โอเคตีกันชุบได้ฮัลโหลตรงนี้
มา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 
มาอะไรนึงมาอะไรนึง
มามามาเดี๋ยวรอเพื่อนกูแป๊บนึงไม่รีบไม่รีบ
มามามารี
เอามาดิมาดิมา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 ดิมาดิ มาดิมาดิตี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 ตีตีเอ้ย หนีดิหนีดิขึ้นรถดิ มาดิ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  ไม่ไปไหนอะมาดิมาดิมาตีกูดิมาดิมาดิเพื่อนกูมาแล้วมาดิ อะทำอะไรอะทำอะไรอะ ทำอะไรอะ ทำอะไร ทำอะไรอะเฮ้ยโชว์ดิโชว์ดิน้องโชว์ดิน้องน้องมีอะไรปะ มีอะไรโชว์ปะน้องโชว์หน่อย ทำอะไรอะ ทำอะไร เจ็บดิเจ็บปะเจ็บไหมเดี๋ยวกูต่อยเจ็บปะ ชูเพื่อนดิชูเพื่อนดิชูเพื่อนดิ
เพื่อน
ได้เล่นไหมได้เล่นไหมได้เล่นปะได้เล่นปะได้เล่นไหม
เฮ้ยเพื่อนมาตรงนี้
หนีดิหนีหนีหนีทำอะไรเฮ้ยเยี่ยมไหมอ่ะเป็นไรอ่ะเยี่ยมไหมเฮ้ยพูดดิขึ้นรถดิขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถดิโอ้ยเยชุบชุบโอ้ยเยโอ้ยเยโอ้ยเยเฮ้ยขอบคุณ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 มากครับยืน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 กูพูด
อะไร
เฮ้ย
อะไร อะไรอะไร
ทำอะไรมึงทำอะไร
อะไรเข้าอะไร
โคตรยิ้มหายเลยเหี้ยเนี่ยตลก
ตัวตลกด้วย
ตลกไอ้เหี้ยแก่
เอาทิ้งเพื่อนแล้วเอาทิ้งเพื่อนแล้วไอ้เหี้ย ลงมาเล่นดิลงมาเล่นดิเป็นไรลงมาเล่นดิลงเป็นไรเป็นไรลงมาเล่นดิ
ไหวปะ
อ่ะต่อยดิอ่ะต่อยต่อยต่อย
นี่ไง
สวยมาก
มูเว
ฟังกูนะแก๊งมึงอยู่ที่ไหนแก๊งกูตบโดน
โดนดิโดนดิโดนดิไอ้ขี้ร้องมึงจะร้องอะไรอีกไอ้สัส
ไม่เจอกันนานกากเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
แก๊งมึงอยู่ที่ไหนพวกมึงก็โดนพวกมึงก็โดนพวกกูตบหมดเลยไอ้สัตว์มึงฟัง
เอาเลยพาเพื่อนไปส่งดิมันจะรับเพื่อน มึงปั๊มรถมันออกดิปั๊มรถมันออกปั๊มรถมันออก หวยเลยไอ้สัตว์ตายไปดิเหี้ย มันจะอ้างอะไรกูอยากรู้อ่ะ
ไปซ่อมรถซ่อมรถ
ได้จบได้จบได้
ซ่อมรถซ่อมรถไอ้เหี้ยเร็วเวลาหอมน้อยเว้ย
เดี๋ยวก่อนตำรวจจะเพิ่มรีบทำเวลา
เข้าวอทุกคนบอกเพื่อนกระจายเสียงหน่อยเข้าวอทุกคนนะเข้าวอทุกคนนะเข้าวอทุกคนนะอย่าติดลมนะอย่าติดลม
เฮ้ยมีไอ้โง่นี่ศพนึงมีโง่นี่ศพเอาศพไปดิ
มันมาลงดิ
ถือศพ
มันมาแล้วมันมาแล้วรถดำรถดำมัน รถดำมันเพื่อนรถดำมัน
เออมึงไปไล่บัมดิเอ้ยมึงกลับมาถือศพเลย
กูไล่บัมอยู่มันปวดแล้วมันปวดแล้วมันปวดแล้ว
เออมันปวดไม่ได้หรอก
อย่าเพิ่งปล้นนะอย่าเพิ่งปล้นนะอย่าเพิ่ง
เออรีบทำไปกูชนมันอยู่ไอ้เหี้ย
มาเอาศพมาเอาศพก่อนมาเอาศพก่อน
ไปปล้นที่อื่น
เอาศพก่อนมาเอาศพก่อนเรามีฮาคีป่ะ
มาเร็ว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 ถือย่าง
ระวังระวังมันวาง EMP นะเว้ยระวังมันวาง EMP นะเพื่อน
กระจายกระจายด้วยเว้ยกระจายรถเว้ย
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
มาถือศพเลยเพื่อนมาถือศพหน่อย
ห่อเลยห่อเลยเร็ว
เอ้ยรถดำใครอะรถดำมาเห็นปะ
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
เลยรีบห่อรีบห่อ
ไปปล้นที่อื่นไปปล้นที่อื่น
แอบจีเลยแอบจีเลยนะเว้ยแอบจีเลยนะ
ห่อให้หน่อยพี่ห่อให้หลบหนึ่งห่อให้หลบ
อยู่มาตรงพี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 ่อยู่ไหน
เฮ้ยรีบบอกนะตำรวจมันดักง่ายมากนะรีบบอกนะเว้ยรีบบอกจากตรงนี้นะเว้ย
ออกเลยออกเลย
ไม่เหลือแล้วใช่ไหม
ตำรวจดักง่ายนะเว้ย
เกลไม่เป็น